สถานการณ์ฝนฟ้าอากาศกันหน่อย วันนี้ที่กรุงเทพนี่คือตกตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะฮะหลายจังหวัดยังคงมีฝนตก
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ล่าสุดนะครับ มีมวลน้ำป่ามหาศาลไหลลงมาจากน้ำตกสาริกาที่จังหวัดนครนายกครับ
โอ้โฮ
นี่เป็นนาทีชีวิตนะครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องไปให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวบริเวณชั้นสามของน้ำตกสาริกานะครับ
เนี่ยค่ะ มาแรงมาก แล้วก็มาเร็ว คือแทบจะไม่ทันตั้งตัวนะคะ
ไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันที่น้ำตกนะฮะ แล้วจู่ๆมันมีน้ำป่าไหลลงมาจากที่สูงนะครับ ของจังหวัดนครนายกจุดนี้ น้ำตกสาริกา มีคนไปกันเยอะด้วยความที่วันหยุดยาวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่มีน้ำป่าไหลหลากลงมานะครับ จากยอดเขา สังเกตดูนะคุณผู้ชมครับ
โอ้ข้าวของ
ข้าวของที่ลอยมากับน้ำป่า แล้วสีของน้ำค่อนข้างที่จะเข้มนะครับ
ค่ะ
ไหลลงมาอย่างรุนแรงนะครับ จนทำให้ต้องประกาศปิดการท่องเที่ยวน้ำตกสาริกาเป็นการชั่วคราวนะครับ หลังจากที่เวลาผ่านพ้นไป ล่าสุดมีรายงานว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวกลับเข้าไปพักผ่อนได้แล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงจับตาสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัย
อืม
เอาเป็นว่าถ้าไปเนี่ยผมแนะนำคือไม่อยากให้ลงไปเล่นตรงกลางธารน้ำตกอะไรแบบนี้เลยเพราะเวลาน้ำป่ามันมาเนี่ยมันไม่ทันตั้งตัวแล้วมันเกิดขึ้นหลายเคสมากๆที่กลับขึ้นมาไม่ทัน
ใช่
แล้วก็ถูกน้ำป่าซัดไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยดูคำเตือนแล้วก็อยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่องก็แล้วกัน
ถูกต้องค่ะ เรื่องของน้ำป่าคุณผู้ชม